สวัสดีค่ะ มาถักหมวกกันนะคะ หมวกพระนะคะ เริ่มต้นจากตรงนี้นะคะ เราเริ่ม ด้วย ลงท้ายด้วย จะมี อันนี้ขึ้น1ลง1นะคะ P1 K1 P1 ก็ ขึ้นนะคะ เพอ นะคะ P1 ขึ้น1ลง1ภาษาพื้นบ้านเรานะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอะไรเดี๋ยวจะไม่เข้าใจเนี่ยค่ะ ขึ้น1ลง1แล้วก็จะเป็นลายเกลียวอย่างนี้ ออกมาจะเป็นลายเกลียวอย่างนี้ นะคะ อันนี้ จะลง4ขึ้น2นะคะ ลง4ขึ้น2ก็จะเป็นลายเกลียวอย่างนี้ ใส่ได้2ด้านเหมือนกันค่ะ ด้านในก็จะเป็นเกลียวเหมือนกันนะคะ ค่ะ ด้านในก็จะเป็นเกลียวเหมือนกัน ใส่ได้2ด้าน นะคะ เรามาถักกัน อันนี้เราจะเอายาวยาวหรือไม่ยาวเท่าไหร่แล้วก็ พับเอา เพราะว่า พระต่างจังหวัดจะหนาว เพราะว่าหูเขาจะได้ปิดหูได้ อันนี้ยังไม่พอนะคะ เราจะต้องปิดหู เพราะว่าหูเย็น หัวเขาโกนหัวอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ต้อง ใส่นี้ผมยุ่ง <laughs> นะคะ เป็นลายเกลียวนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บข้างบนนะคะ เก็บข้างบน นี่ค่ะ ค่ะ นะเป็นกลุ่ม อันนี้เส้นใหญ่นะคะ แต่ที่จริงเจ้หงก็ถักอังสะพระไว้แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้คือ อังสะนะคะ สายเดี่ยวพระ อันนี้จะเป็นลายข้าวหลามตัด ข้างในก็จะเป็นลายเรียบๆ ก็สวย ค่ะ อันนี้ก็ถักคาไว้อยู่นะคะ ข้างล่างก็เราก็ถักข้างล่างขึ้นข้างบน ก็จะเป็นสายเดี่ยวอะ ค่ะ เป็นอังสะ จะได้อุ่น เวลาท่านห่มสบงสบายทับอีกทีหนึ่ง ก็ได้ นะ ถ้าท่าน ห่มสบงเขาเรียกสบงใช่ไหมอังสะอีกตัวก็ได้ทับอีกที เพราะหนาวไง นี่เป็นลายข้าวหลามตัด แต่ก็ใส่ได้สองด้าน ไม่มีรอยต่อนะคะ นี่เจ้าหงทำเป็นกลมไปเลย เหมือนกับหมวก นะคะ หมวกนี้ก็ไม่มีรอยต่อ มันจะสวยนะคะถ้าไม่มีรอยต่อเดี๋ยวเราก็เก็บข้างบนเอา นะคะเหมือนสีขาวนี่เจ๊หงมีสีขาวอยู่ สีขาวให้ดูนะคะนะคะ สีขาวนี่ก็เป็น knitting เหมือนกันนะคะถัก knitting อันนี้เจ๊หงก็ถักเสร็จแล้วนะคะเป็นสีขาวใส่ได้สองด้านอันนี้เป็นลายเขาเรียกลายก้างปลา หรือกระดูกงู นี่ค่ะอันนี้ก็ใส่ได้สองด้านเหมือนกัน นะคะ ด้านในด้านนอก อันนี้ก็ถักเหมือนที่เจ๊หงถัก ใบนี้นะคะ นี่ก็ถักข้างล่างขึ้นข้างบนเวลาใส่ก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะ ใส่ก็จะประมาณนี้ สวยไหมคะ หนูสวยไหมคะ หนูสวยไหมคะ นี่ค่ะ ถักข้างล่างแล้วเราก็มาเก็บตรงนี้ เก็บตรงหัวข้างบนนี่ค่ะจะเป็นอย่างนี้ เก็บกระดูก ให้เป็นนี้ ค่ะ ตรงนี้ก็จะยากหน่อยแต่ถ้าคนเข้าใจก็จะง่ายหน่อย เก็บตรงกระดูกเขาเรียกกระดูก มันก็จะลายมันก็จะไม่หายนะคะ ถักข้างล่างขึ้นข้างบน มีหลายลายอยู่ อันนี้น่าจะเป็นลายแบบ ลายที่เจ้าของถักอยู่ ถักสีนี้อยู่ เป็นลายเกลียวนะคะมีลายเกลียว สองด้านเหมือนกัน อันนี้แม่ชี จะถักให้แม่ชีนะคะไปถวายแม่ชี แม่ชีก็หนาวเนาะ ส่วนมากเขาจะถักหนาๆกันแต่นี่พกสบายไง ถักหนาๆถักโครเชต์เงี้ยถักแถบโครเชต์เงี้ย อันนี้เป็นหมวก ถักหลายลายใช่ไหมถักหลายลายนี่เป็น เท่เท่ <laughs> อันนี้ถัก โครเชต์ค่ะนิดๆค่ะถักกันถักกัน ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูเจ๊หง <laughs> นั่งถัก เก็บก่อนเก็บก่อนหล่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 น นะ หลายลายที่เราจะถักนะได้หมด มันอยู่ที่เรา จะทำลายอะไรไง มือเราไปอย่างเงี้ย มือเราไปเนี่ยสวยนะเนี่ย ที่ถัก อันนี้ถักตะปูนะคะเนี่ย เจ๊หงถักตะปูนะเนี่ยผ้าพันคอ ถักตะปู <laughs> งานเนี้ยพวกเนี้ยเจ้าหงเป็นคนที่ชอบนะ ชอบถักชอบทำ อยากรู้ เดี๋ยวลืมลาย
70 บาทนี่ก็50 ดอกกันเหรอ เอา
ร้านดอกไม้เขาขายส่งอยู่หน้าบ้าน knitting มันนิ่ม พกสะดวกด้วย ง่าย มันก็จะมี knit purl knit purl อย่างเงี้ย อยู่ที่เราเล่นลาย อย่างเงี้ย เล่นลาย โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ